พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ทรงระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขา มนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ มนุษย์เราส่วนใหญ่เข้าใจว่าเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะอาหารที่เข้าไปทางปาก ตัวตนของมนุษย์เราจริงๆแล้วก็คือวิญญาณที่อาศัยร่างกายนี้ ซึ่งร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนบ้านชั่วคราวที่มนุษย์เราเข้ามาอาศัย วันหนึ่งเมื่อเราแต่ละคนหมดกำหนดเวลาบนโลกนี้แล้ว ในเวลานั้นร่างกายนี้ก็จะกลับกลายเป็นผงคลีดินดังเดิม ส่วนตัวเรา นั้นคือ